คู่แม่ลูกนี้นะครับผมแกขายไป 6,500 ใช่ไหมป๋า 6,500 นะครับเดี๋ยวให้ดูลูกนะครับ เดี๋ยวให้ดูราคาวัวแต่ละตัวของแกนะครับผม คู่แม่ลูกครับผมซื้อมา 7,000 ใช่ไหมโอ้โหป๋านะครับวันนี้อยู่ตลาดนัดบ้านสวายครับผมสวัสดีครับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคุณรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวให้ดูก่อนครับส่วนตัวนี้เขาให้เท่าไหร่นะ
เขาให้ 3,000แต่เขาไม่เอา
3,000
เขาให้ 2,500
ไปมาเขามาให้ 2,000
2,500
2,500 2,500นี่ยังเดินนี่อีกบ่
เดินนี่อีก
โอ้ยอมแล้วครับผมนี่ครับผมให้ดูครับ
ผมแต่เงิน
นี่
สุดเลย รับโทรศัพท์เลย
เขาให้ตอนแรกคือ 3,000 นะครับผม มาอีกทีให้ 2,500 นะครับ 2,500 นี่ยังไม่ปิดด้วยนะครับ
ในห้อยบอก
โอ้โห
คนเลยยา
ราคาวัววันนี้ครับเดี๋ยวให้ดูตัวนี้ครับ
สัมพันธ์นะครับ
นี่อันนี้ตัวผู้ครับผม ตัวผู้แกขายไป 5,000
เขียนรูปนะครับ
นี่ตัวผู้ขายไป 5,000
ที่ซื้อวัว
นี่ครับ
ตยอนนะครับ ให้มาชำระ
ราคาไอโรถูกลงกว่าเดิมอีกเอาป๋าเนาะ
ใช่
นี่
ที่ซื้อ
ถูกลงทุกนัดเลย
ถูกลงทุกนัดเลย
ทุกนัดเลยลงทุกนัดแต่ก่อนนี่ตัวนี้ได้ 6,000 นะ
แต่ก่อนตัวนี้ได้ 6,000 ลงมา 1,100 ครับผม วันก่อนก็ต้องแจ้งตรงๆว่าตัวขนาดนี้ผอมกว่านี้เขาให้ 3,000 นะ อันนี้ถือว่าก็ยังอ้วนอยู่
2,500
ให้ 2,500 เอง
เดินนี่
ยอมเลยความสูงประมาณสัก100 เซนได้อยู่เนาะป๋าเนาะ ครับผม
80
นี่
ฉีดยาบ่ทันจบเลย
ครับผม
ไม่เห็นในตลาดเมื่อตาย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมอยู่ตลาดนัดบ้านสวายนะครับผม นี่ครับ อันนี้เป็น EP ที่2นะครับ ท่านไหนที่ยังไม่ได้รับชม EP แรกครับผมเข้าไปรับชมได้เลยวันนี้วัว 2,000 กว่าตัวนะครับ ท่านไหนที่อยากได้วัวไปเลี้ยงครับผมอยากได้วัวไปขุนครับ ตลาดนัดบ้านสวายเลยครับผมตัวเลือกเยอะนะครับผมวัวเยอะ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับผม ไป สวัสดีครับหอยเตียบนี่วันนี้เอามาเยอะไหมครับ3 ตัวบ่
4 ตัว 5 ตัว
อู้คู่ไม่ลูกนี่สดมากเลยนะเนี่ยตัวขาวนี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้ 13,500
13,500
คล้ายๆจะหมัน
คล้ายๆจะหมันใช่ไหมอันนี้คือหอยเทียบแกบอกตรงๆเลยครับผมคล้ายๆจะหมันครับ วัวเนื้อ นี่เนื้ออ้วนๆครับผม ผิวสวยๆสูงประมาณ120
5
สูงประมาณ125เนาะ
เนื้อนะ
ครับผม
เนื้อมันไม่
ครับ
อันนี้ของผู้
ตัวผู้ด้วย
ผู้ของ ทีมงาน
ตัวผู้ของทีมงานเขาเปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
14,000ตัวละ 14,000 14,000
14,000ตัวละ 14,000ฝั่งนู้นก็ 14,000ครับอันนี้ปีกว่าใช่ไหม
แม่นครับแม่นปีปลายๆ
แมน ครับผมปีปลายๆ
อันนี้แม่ลูกก็ของญาติ
แม่ลูกของญาติ
15
15,000
ครับ
โอ้ น่าเลี้ยงเนาะหอยเทียบเนาะ ท่านไหนที่เป็นสายเลี้ยงครับผม
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียด้วยเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับผม โอ้นี่ให้ดูลูกครับ นี่ ลูกงามงาม นี่ครับ ลูกกี่เดือนแล้วเนี่ย
2 ถึง 3 เดือน
2 ถึง 3 เดือน อยู่กับหอยเทพครับผม
แม่สูง 127
อยากติดตามก็เข้าไปที่คอกวัวตาเทพครับผมใน Facebook นะครับผม ตาเทพฝากเบอร์ติดต่อไว้หนะครับ
เหลืออีก2 ตัว
เหลืออีก2ตัวด้วยบ่ นี่บ่ อันนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวละ 7,000
ตัวละ 7,000 ตัวละ 7,000นะครับผมอันนี้แยกลูกมาบ่
อันนี้ยังไม่มีลูกสาว
ยังไม่เคยมีลูกเป็นวัวสาว
ซื้อเป็นตัวเลยทุกวันนี้มันคนเลี้ยงมันเลยซื้อเป็นตัว
ครับผม
เนื้อไปเลย
ซื้อเป็นเนื้อไปเลย
ตัวละ 7,000
อ่ะข้างหลังนี้ด้วย
แม่นเล่ก็คือกัน
ข้างหลังนั้นเท่าไหร่ครับ
7,000คือกัน
7,000คือกัน อันนี้ก็ 7,000ครับ นี่วัวตัวเมีย ครับผม อันนี้ประมาณกี่ปีแล้วทอยเทพ
อันนี้ปีกว่าคือกันครับยังไม่ถึง 2ปีเลย
ปีกว่าคือกัน ครับผมมีลูกมาแล้ว
บ่
ยังไม่มีลูกมาเหมือนกัน
ฟันยังบ่ขึ้นเลยคุณน่ะ
ฟันคู่หน้ายังไม่ขึ้นเลย
เบิ่งง่วงให้เบิ่งฟัน เดี๋ยวเขาจะเปิดฟันดู
<laughs> บ่เป็นยังบ่เป็นยังครับ หอยเทพฝากเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
065
065
240
240
4190
4190
ครับ
ใครอยากขายวัว
ครับ
โทรมาได้เลยใช่ไหม
บ่ได้
ในเขตสุรินทร์บ่
ไปที่อื่นบ่ได้น้ำมันแพงแล้ว
ไปที่อื่นบ่ได้น้ำมันแพงครับผม
33 บาท
นี่หอยเทพนะครับผมอยากยกวัวอะไรอยากแยกอะไรก็ได้หมดเนาะ
แลกกันได้
แลกก็ได้ด้วยบ่
ก็เอาเดี๋ยวเอาแม่ลูกไปแลกตัวผู้เผื่อตัวผู้มันขยาย
ถ้าไหนมีวัวแลกก็สามารถมาแลกได้นะครับผม
ก็นั่นแหละก็
ครับผมเมื่อก่อนไม่ได้รับใช่ไหม
บ่ครับเสมอว่าตัวผู้มันขายยากครับบางทีเราก็ได้ตัวแม่ลูกเอาไปแลกให้เขานะ
ครับผมโทรมาได้นะครับผมแต่เทียบย้ำเบอร์อีกทีครับ
ครับ 065
065
240
240
4190
4190โทรมาได้อยากขายวัวอะไรก็โทรมาได้หรือว่าอยากจะซื้อวัวในตลาดนะครับผมนี่ของหอยเทพนะครับผม แม่ลุงน่าซื้อมากขอบคุณหอยเทพครับ หอยเทพนะครับผม เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับ
แต่ยายถูก
หยุด
ชั่วโมงรีบลาปะ
จะบาทตัวน้อยขายแล้วบอก
โอ้ดูวัว 23,000ครับ
หยุด
โอ้เนื้อเลย
ลือบลาเลย
เลือบลาเลยนี่ครับผมวัว 23,000นะครับ เมื่อก่อนเท่าไหร่วะ
25,000 30,000
30,000 <laughs> นี่ครับอันนี้ก็ต้องคุยตรงๆครับผมราคามันลงมาเยอะนะครับ
เยอะเลย
ครับ อ้วนด้วยครับผมตัวนี้
ปึ๊บ
23,000ครับอันนี้กี่ปีแล้ว
ว่าปี8 เดือน
ปี8 เดือนครับผม
เอาปีตัวเองเนาะ
<laughs> นี่ ให้ดูฝั่งนี้ครับ โอเค ตัวผู้อ้วนๆครับผมปี8 เดือนครับผมเปิดไว้ 23,000 ครับตัวใหญ่ๆครับผม เมื่อก่อนนี่ 30,000 กว่านะครับ
อีแม่แดงขายแล้วดิ
อันนั้นฝั่งนู้นลูกชายใช่ไหม
อีแดงก็ซื้อของทับ
ไม่ใช่บ่โอเค
โรงเรียน
ขอบคุณป๋าครับ
มึงตัวซื้อมา
โอ้เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับ โอ้ชาโรเล่ตรงนี้เยอะจริงๆครับ นี่ ชาโรเล่ปิดไปหมดแล้วนะครับ มีสัญลักษณ์แล้วครับผม โอ้โห มาดูฝั่งนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มาดูฝั่งนี้หน่อย มาเจอพระเอกอีกแล้วครับผม
รู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยขายดี
วันนี้ขายดีวะพี่
ไม่เล่
อ๋อเล่ใช่ไหม
เนื้อหน่อย
ต่างคนก็บอกว่าเล่หมดเลยครับผมวันนี้
เล่
ครับ
มาแรงก็ไม่ใช่หรอกมาแรงหรอกเวียดนามมันมาเยอะ เวียดนามมาซื้อเยอะ
เล่ลอยไหน
ก็หมื่นหน่อย
หมื่นหน่อยๆ
ครับ
อ๋อตัวไม่ใหญ่มาก
ไม่ต้องใหญ่มาก
ครับ
ตัวใหญ่ก็โอ้อย่างว่าเลย
ครับ
ขายดีวันนี้ดู
ขายดีวันนี้
แต่วัวเล็ก
บามันเป็นไงพี่
บรามันเขาก็เอาแค่หมื่นนิด
หมื่นนิดๆอ๋อ
ๆ 50,000 16,000ไปไม่ได้
ครับ
ครับ
ต่อไปนี่ต้องหาวัวเล่ไว้พี่
โอ้ต้องหาวัวเล่
ครับ
แต่พอนัดก่อนขายไม่ออก
นัดก่อนขายไม่ออก
โอ้ขายไม่ออก
อ๋ออย่างที่เขาว่าจริงๆ
ไม่
วันนั้นไปสังขะ
วันนี้น่าจะวัวน้อยมั้ง
ไม่ที่สังขะเขาบอกว่าวันนั้นบ้านสวายวัวเล่ขายไม่ค่อยออก
ขายไม่ออก พอนัดนี้วัวเข้าน้อย
ครับ
ก่อน 3,000 กว่าตัวเนาะ
ครับ
พอนัดนี้มันก็ น่าจะ 2,000 กว่าตัว
ครับผม 2,300 ครับถามเขาข้างหน้าตลาดเมื่อกี้
2,300
อย่างเยอะเลย
น้อย เลยพอขายได้
ครับ
ครับ
วันนี้พี่เอามาเยอะไหมกี่ตัว
เอามาไม่เยอะหรอกเอามา 18-19 ตัว
หมดแล้วบอก
ยังนี่เหลือตัวนี้
ตัวนี้พี่เปิดเท่าไหร่เนี่ยขอถามราคาหน่อย
10,500
10,500 10,500ครับผม
เนาะคนเลี้ยงเนาะเนื้อดีเดียว
วัวคนเลี้ยง
เลี้ยง
ครับ
เขาให้ 8,500
เขาให้ 8,500 เปิด 10,500 ให้ 8,500 นะครับ
ถ้าได้ 9,500 ก็จะขาย
ถ้าได้ 9,500 ก็จะขาย
ไม่ต้องเปิดแรงหรอกเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเปิดแรงแล้ววัวตัวเมียเดี๋ยวนี้หลักพันนะผม
โอ้โยมมากเลย เนี่ยขายหมื่น
แม่ลูกนี่ขายไป10,000ครับ
ลูกนอน
ลูกตัวนอนนะครับผม อาจจะดูตัวเล็กเพราะว่าผมอยู่ข้างบนนะครับ
เนี่ยตัวนั้นก็ 7,500 ดูกันนะ
เดี๋ยวพาไปดูข้างล่างนาย 7,500 ตัวไหน
ตัวผู้เลย
อ๋อนี่นะโอ้
เขาว่าติดหู
อ๋อติดหู เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ก่อน คู่แม่ลูกนี้นะครับผมนี่ ปิดไป10,000ครับ ลูกตัวเมียด้วย ในตลาดนี่คือไม่ได้ตัวเมียตัวผู้เลยครับผม ดูเนื้ออย่างเดียว นี่ครับปิดไปที่11,000ฝั่งนี้7,500ครับ ตัวผู้บามัน ฝั่งนู้นก็จะเป็นเจนะครับผม <laughs> นี่ครับโอ้โหเจ็ดอันนี้จะเอาไปส่งแล้วเหรอ อ๋อกำลังจะเอาไปส่งนะครับนี่ โอเคครับ
เจ๊นี่ว่าเจ๊
ไม่ดีอยากหักโหมเด้อเห็นไหม มีแต่ข่าวไม่ดี
ครับผม
ฝากพ่อค้าด้วยอย่าไป หักโหมกับการงานเยอะ เมื่อวานก็คนรู้จักกันก็ ตาย
อ๋อ
ที่บ้านไอ้ลูกกำนันโชค
ข่าวอุบัติเหตุบ่
อุบัติเหตุวันนั้น
อ๋อผมเห็นแล้วครับผมใน Facebook เยอะเลย
วันนั้นส้มปล่อยก็ห้าศพห้าศพหกศพ
ครับผมส้มปล่อย ครับผม
สี่ศพ
วัวตายไปกี่ตัวนะวัว6-7 ตัวใช่ไหม
เจ็ดตัว
ครับผม
คนอีกสี่
รถคว่ำเนาะ
ครับรถความเป็นการหักโหมนี่แหละอย่าไปทำพอ
รถในหอยคว่ำ หลับในไหม
ครับหลับในทำพออยู่ได้ก็พอ
ครับผม นี่คือความเสี่ยงของอาชีพนี้นะครับผม
ความเสี่ยงของอาชีพนี้
นอนน้อย
ครับ คือว่า เงินมัน เป็นปัจจัยหลักเลยเนาะอย่างว่าเลย
ครับ
พอตัวเองสู้สู้ไปก็ร่างกายไปไม่ได้
ครับผม
คิดหาเงินเป็นใหญ่เกินเลย ร่างกายไปไม่ได้
ขอบคุณพี่ฝนครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อยครับผม หอยโบมาอยู่ครับผมวันนี้ หอยโบหอยโบ โอ้ ควายนี่ก็ปิดไปเท่าไหร่
ยังครับยัง
ยัง
ยังบอก
รอเนี่ยรอนะเนี่ยไอ้นี่
เปิดเท่าไหร่นี่เปิดเท่าไหร่
รอนะ
55,000
55,000
เออ
นี่เปิด55,000นะครับ ควายตัวผู้ครับผม สวยครับผมตัวนี้ นี่55,000ครับ
มานี่เดี๋ยวเขียนให้
เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ครับ
มานี่เดี๋ยวเขียนให้เขาอยากได้เท่าไหร่
ควายสวยควายสวยไว้
ครับผมควายงามจริงด้วย
เฉพาะเขานี่เนี่ยโชว์โพดพากมานี่
เอาโพกผ้าเข้ามาป่าหมดแล้วบ่
ยัง
ไหนอยู่ตัวไหนบ้าง
เอาควายเหลือตัวหนึ่ง
เอาวันนี้เอาควายมาบ่
เอาควายมาสองตัว
ไหนตัวไหน
นะตัวแม่นั่นนะ
ที่ยืนหันหลังมานี่ใช่ไหม
ครับครับ
อันนั้นเปิดเท่าไหร่
เปิด21
21เขาให้ในตลาดเท่าไหร่
ฮะ
ให้ในตลาดเท่าไหร่
ให้ในตลาด17
ให้ในตลาด17ยังปิดบ่ได้
ปิดบ่ได้ขาดทุน
เดี๋ยวพาไปดูครับผม
ครับ
นี่ตัวนี้นะครับ ให้ดูตัวว่าประมาณไหนนี่ครับผมอ้วนอยู่นะครับ นี่ สูงอาจจะสัก120ดูฝั่งนี้ครับ นี่ครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับ
โอ้ยซ้อมหนอนี่ซ้อมเหี่ยเมื่อสั้นถ่ายคลิปทุกสั้น
สองตัว 8,600 ครับผม
คือโยนี่
ตัวละ 4,300 ครับ ราคาดีไหมวันนี้
วันนี้เหมือนเดิม
เหมือนเดิมใช่ไหม
ครับ
ที่บ้านยังมีเยอะไหมตอนนี้
ยังมีเยอะอยู่
ก็ยังเลี้ยงอยู่เหมือนเดิม
ครับเหมือนเดิม
โอ้โหนี่เลี้ยงอยู่กี่ตัวตอนนี้
ตอนนี้อยู่ประมาณ10 กว่าตัว
โอ้เลี้ยงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ
ครับผม แม่ลูกเหมือนเดิม
แม่ลูก
ตัวผู้มีไหม
ผู้ขายออกหมดแล้ว
อ๋อตัวผู้ขายออกหมดแล้วไอ้ตัวผู้ไว้ทับใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้ขายได้ราคาดีไหมตัวผู้
ตอนนั้น55,000
55,000ซื้อมาเท่าไหร่ 55,000
โอ้ช่วงนั้นซื้อมาแพงอยู่ซื้อมา60,000 กว่า
โอ้โหเอาเรื่อง
เอา
นี่ครับผมนายฮ้อยก็ขาดทุนเหมือนกันนะครับผมไม่ธรรมดานะครับ ขอบคุณป๋าครับ
นั่นตัวนั้นสวยนะ
ไหน
ว่าควายนั่นนะ
ข้างๆหมดตัวผู้บ่
นั่นแหละ
อันนั้นเขาเปิดเท่าไหร่ของใคร
เปิดเท่าไหร่วะ เปิด60เขาให้50 กว่าแล้ว
อ๋อเขาให้50กว่าแล้วเดี๋ยวพาไปดูควายงามอีกตัวหนึ่งนะครับ เปิด60ครับผมอยู่ใกล้ๆกันเลยครับ ตัวนี้นะครับ นี่ เขาให้50,000กว่าแล้วนะครับผม เปิดไว้60,000ครับ นี่ครับ ให้แล้ว50,000กว่านะครับแต่แกยังไม่ขายควายงาม ตัวผู้ ใหญ่จริงใหญ่จริง ประมาณ140บวกครับ โอเคเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อยครับ โอ้
เฮ้ยอาคิดเนี่ยก็12,000 23,000
ตัวไหนบ้างครับ
ขายหมดแล้ว
อ๋อขายหมดแล้วบ่โอ้ขายหมดแล้วดีไหม
ครับผม ก็ ดีบ้างไม่ดีบ้าง
<laughs> ดีบ้างไม่ดีบ้างครับผม
ขาลงแล้ว
ราคาลงวันนี้เอามากี่ตัว
มา5 ตัว
ขายได้ง่ายไหม
ก็ทะลุทะเลนี่แหละ
ทุลักทุเล
ทุลักทุเล
กว่าจะขายได้
ครับ
ต่อไปต่อมาก็พอได้อยู่
พอได้อยู่
5 ตัวก็มันก็จะมีตัวขาดกับตัวได้บ้าง
มีตัวขาดแน่มีได้แน่
มัน
ครับผม
มีตัวลบตัวเสีย
ธรรมดาแล้วการค้าขายเนาะ
ครับไม่ได้ว่ากันเขาให้ไล่บ่เอาบ่เอาหน่อย
ครับผม <laughs> ตอนเขาให้หลายไม่เอา
เมื่อน่ะเขาให้4,500บัดนี้มาขาย4,000น่ะ
ไม่เอา
ตัวไหน
นี่
ตัวแม่ถอยหลังนี่บ่
ตัวเมนี่ละ
ขายอะไรขาย 4,000
ดูสิวัว 4,000
4,000 ที่คืน
โอ้โห
ดูวัว 4,000
เขาให้ 4,500บ่ขายอยากได้ 5,000 บัดนี้ขาย 4,000 ดึงไปดึงมาขาย
อ๋ออยากได้ 5,000 ดึงไปดึงมาถูกกว่าเดิมอีก ครับผมนี่คือกลไกการตลาดครับ
คนขายตลาดไปเต็มบาท
ครับผมนี่ครับผม <laughs> อันนี้คือต้องบอกว่าเป็นกลไกการตลาดถ้าตอนมืดๆเนี่ยราคาดีนิดนึง
ครับ มือราคาดีก็น้อยได้แจ้งมานี่
ไปแล้ว
ตกแล้วราคา
อันนี้อย่างที่เขาพูดกันเลยว่าพอแจ้งมานิดนึงราคาเริ่มลงแล้ว
เริ่มลงแล้วแต่คืนมันดุนแน่ราคา
เพ ราะว่าอะไรเพราะเจ้าใหญ่ๆเขาเริ่มซื้อตั้งแต่มืดๆใช่ไหม
เขาซื้อมืดคำเขาเร่งซื้อ
พอเขาเริ่มได้เยอะแล้วเขาก็ไม่ค่อยซื้อแล้ว
บ้านนี้มาให้ 3,000 2,000ก็มีนะ
<laughs> ครับผม
ว่า 2,000เดียวก่อนไปก่อนเดี๋ยวผมขายมึงก่อน
ครับ ครับ
ถ้าบ่ได้นี่เดี๋ยวคอยสิขายเจ้า
<laughs> เดี๋ยวพาไปดูวัวใกล้ๆนะครับนี่ตัวนี้ นี่ แกก็คุยสนุกสนานนะครับผมแต่มันเป็นเรื่องจริงครับ นี่ครับ ถ้าในตลาดนะครับผมตอนช่วงมืดๆคือ ราคาจะดีกว่าตอนสว่างนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับผมเขากำลังหาวัวครับพอเขาเริ่มได้เยอะแล้วนะครับผมเขาก็เริ่มไม่ค่อยหาแล้วเขาก็เริ่มแบบเล่นตัวแล้วผมต้องคุยตรงๆครับผม นี่ครับ <laughs> นี่
เป็นยังไง
<laughs> นี่
โอ้โหมันได้เจอกันนานเลยเนาะ
เอ้า ผู้ใดนี่
เอาไปเจอสักเอาดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่สังขาเลย
อยู่สังขะ วันนี้มากี่ตัวนี่
มาสองไปแล้ว
เอามาสองไปแล้ว
สองตัว
หมานคือเก่า
โอ้
โอ้ย
มันยังว่าเลย
<laughs>
มันอยากจะพูดเลย
ครับ
มันอยากจะพูดเลย ราคาขนาดนี้เนี่ยแย่แย่แย่
ครับผม
มันยากไปยาก
ครับผม
ยังไงก็ต้องเสียเปรียบเขาหน้าคอกมันแพงนะวัวหน้าคอกมันแพง
ครับผม ครับ
พอเราไปซื้อไอ้หน้าคอกมามันแพงไหมมองมาขายตลาดมันก็
ครับผม ก็คืออยากให้เปิดใจฟังกันและกันนะครับผม
ใช่ใช่หน้าคอกมันแพงพอเรามาขายตลาดปุ๊บมันก็ไปยากไง
ครับผม
ใช่
คือในตลาดมันถูกอยู่แล้วเราไม่สามารถไปซื้อหน้าคอกได้แพงอยู่แล้ว
ใช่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  ใช่ ใช่ อย่างเราซื้อไอ้หน้าคอกมานี่13,000 14,000ใช่ไหมพอมาถึงตลาดปุ๊บมันไม่ข้ามไง
ครับ มันไม่ข้ามเลย
มันข้ามไม่ได้มันไม่ข้าม อย่างเจ้าที่ก็12,000ใช่ไหม 2,000นั่นแหละนี่แหละสาเหตุของทุกวัน
ครับผม ผมเองก็ต่อทีละ 4-5 พันก็
เขาว่าที่มาถึงก็ได้ต่อน้อยนะ
อันนี้ผมขอคุยตรงๆว่าผมเป็นคนเลี้ยงวัวเหมือนกันนะครับแล้วก็ทำ YouTube ก็ส่วนใหญ่ก็ผมเดินตลาดบ่อยนะอย่างเช่นว่าเราเปิด15,000ก็จริงเราเปิดเผื่อไว้นะครับผมบางคนว่าทำไมในห้อยเอามาขายแพงจังคือเป็นราคาเปิดของเขานะครับผม
ใช่เป็นราคาเปิดของเขา
แต่พอเขาต่อจริงบางทีนะครับผมรอดหมื่นก็มีนะครับ 15,000 น่ะ
ใช่ใช่ ต่อหนู
อย่างบางคนเปิด 25,000 เงี้ยเหลือ 15,000 เงี้ยหายไป10,000ก็มีคือเราเปิดสูงๆไว้ก่อนเผื่อเขาต่อยังไงเขาก็ต่ออยู่แล้ว
ครับ
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวไป
นี่ครับผม
ต้องเข้าใจตรงนี้เลย
ขอบคุณป๋าครับ นี่ถ่ายป๋าตอนไหน
ดูทั้งอะ
นานแล้วบ่
ไปตลาดไปของไงนั่นไงเจริญน่ะตาเจริญน่ะสัง
นานแล้วใช่ไหม
นานแล้วปีที่แล้วเนาะนี่เพิ่ง
อ๋ อปีที่แล้วเลยผมถึงว่าเลยผมเจอคนเยอะมันก็เลย
นั่นแหละเพิ่งมาเจอกันนี่
อ๋อ
เพิ่งมาเจอกัน
ตอนนั้นผมถ่ายวัวอะไรป๋าจำได้ไหม
วัวไม่รู้มั้ง
แน่นอนจริงคุยเก่งทั้งสองโอ้โห โอเค ไอ้ที่ขายไปแล้วมีแค่ตัวนี้ใช่ไหมอื่นเอาไปส่งหมดแล้วบ่
หมดแล้ว
อ๋อไปส่งหมดแล้ว
หกตัวนี่ยังตัวนี้
เอาเรือตัวนี้
ยังมาทันสองตัวนี้ตัวนี้
ครับ
ยังตัวดำนั่น
ตัวดำนั้นเท่าไหร่ตัวดำ
ตัวดำก็ขายแล้ว 15,500
อ๋อตัวดำขายไป 15,500
ครับผม
ตัวนี้ล่ะ
ขาย6,000
ตัวนี้ขายไปแล้ว 6,000
ตัวนั้น
ขอบคุณครับผม
ตัวนั้น4,000
ตัวนู้น 4,000 นะครับผมอย่างที่แจ้งไปเลยนะครับ
เขาให้4,500บ่เอา เซ็งมาเอาเลย
<laughs> นี่ครับผม
ได้4,500ไม่เอา
บางทีการตัดสินใจเราก็ผิดเหมือนกันเนาะ
แม่
นี่ครับผม
บางที
อยู่ที่การตัดสินใจเหมือนกันนะครับผม
โตหลายบ่เอา
นี่ นี่ตัวนี้ 6,000 ตัวนี้ 4,000 ปิดไปแล้วนะครับผม ตัวนี้อ้วนๆนะครับผม 15,500 ปิดไปแล้วนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ขอบคุณมากครับ